สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้อยู่กับผมเกษตรชนะเสรีชัยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเทปพิเศษครับซึ่งวันนี้ผมอยู่ที่บริเวณปีกจักจั่นของบ้านภูเขาอันนี้เราอัดกันคนละวันกับครั้งที่แล้วนะฮะเนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยผมมาพักผ่อนอาศัยอยู่ที่บ้านภูเขามาสูดอากาศมารับพลังในพื้นที่ตรงนี้แม้ว่าทางกรุงเทพจะมีการ ปิดกั้นมีการล็อกดาวน์กันนะฮะแต่ว่าที่บ้านภูเขาเนี่ยเราก็ยังสามารถเปิดให้กับผู้ที่สนใจเข้ามาเยี่ยมเยียนกันได้นะฮะแล้วก็ใครที่มีโอกาสเดินผ่านไปเดินทางผ่านไปผ่านมาก็สามารถมารับพลังกันได้จะค้างไม่ค้างอันนี้แล้วแต่เลยตามสะดวกนะครับ แม้ว่ากิจกรรมการพาทัวร์หรืออะไรต่างๆอาจจะยัง งดไว้ก่อนแต่คุณก็สามารถเดินทางมา รับพลังในบ้านภูเขานี้ได้หลายคนฮะแวะมาทานข้าวนะฮะ มานั่งเทรดหุ้นก็มีนะ แล้วเทรดหุ้นที่นี่ก็มีนะฮะแล้วก็พอสักประมาณเย็นๆก็กลับอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเอาละครับวันนี้ครับผมขออนุญาต สอบถามอาจารย์เป็นเบื้องต้นก่อนกะว่าจะคุยกันไม่นานนะสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับเดี๋ยวไปถามอาจารย์กันถึงเรื่องของ โพสต์ล่าสุดที่ผมเห็นในเฟซของฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าครับอาจารย์โพสต์เอาไว้ในเรื่องของ น้ำมนต์ รักษาโรคระบาดฮะ หรือน้ำมนต์ขจัดโรคระบาดประมาณนั้นนะฮะรายละเอียดเดี๋ยวผมขออนุญาตดูนิดหนึ่งนี่นะฮะ นี่ครับ อันนี้นะถ้าใครติดตามเพจฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าคงจะเห็นนะครับน้ำมนต์ปราบโรคระบาดฮะ คืออาจารย์เนี่ย เล่าให้ผมฟังเอาไว้นะครับถึงเรื่องราวของน้ำมนต์เนี่ยนะฮะก็ต้องขออนุญาตย้อนไปนิดนึงแล้วกันนะครับ เมื่อครั้งที่ผมได้เริ่มรู้จักอาจารย์หม่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครับช่วงนั้นเนี่ย โลกเนี่ยกำลังเจอโรคระบาดหรือไข้หวัดซานะฮะตอนนั้นเนี่ยอาจารย์ก็ได้ลงมือสร้างน้ำมนต์ขึ้นมาครั้งหนึ่ง ในปี ห้าสอง ใช้ชื่อว่าน้ำมนต์พิธีมหาชาตาบารมีนะครับแล้วก็แจกที่ท้องสนามหลวงรวมไปถึงแจกให้กับผู้ชมทาง เอ เอส ที วี ด้วย วันนั้นเนี่ยแจกกันไปเป็นแสนขวดนะฮะ วันนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วครับที่อาจารย์ได้ลงมือสร้างน้ำมนต์นี้ขึ้นยังไงก็ตามเรามาถามอาจารย์ถึงรายละเอียดของน้ำมนต์ปราบโรคระบาดครั้งนี้กันครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ฮะเมื่อกี้ผมอะอะไรฮะ
ชิมิชัดไหม
<laughs> ดูเหมือนอาจารย์
ดูอ้าวดูดิ
ใช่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 นี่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 เห็นไหมคุณผู้ชม ตรงนี้จะเป็นนี่ ตรงนี้มันจะเป็นเป็นร่องของภูเขาลงมาเลยเห็นไหม นี่ฮะเดี๋ยวผมซูมให้ดูก็ได้ ซูมได้ไหมเนี่ยอ่านี่ไงเห็นไหม นี่ฮะ ภูเขาเรียกว่าภูเขากำเนิดภูเขาแม่หรือภูเขาจิมินั่นเอง ที่อาจารย์เรียกนะฮะ เอาละครับอาจารย์ นี่คือจุดเริ่มต้นของพลังตรงนี้
ใช่
แล้วมันก็ส่งมาถึงที่พื้นที่ตรงนี้
ใช่ตรงๆเป๊ะๆเลยเห็นไหม
อือฮึอือฮึเนี่ยฮะ
ส่วน อันนู้น
อันนู้นด้านหลัง
นี่
อ่าอ่าอ่า
นี่อันนี้อันนี้เห็นไหม
สองสองจิมิ
อ่า
<laughs> โอเค
อ่าตัวนี้มานี่
ตัวนี้ลงนี่
ตัวนู้นไปที่ล็อบบี้
อ๋อ
ไปที่ตรงเอ่อเต็นท์ริมน้ำ
คุณผู้ชมครับ นิดหนึ่งฮะ อันเนี้ยเมื่อวานผมไป พอสัมภาษณ์อาจารย์เสร็จใช่ไหมเทปที่แล้วที่พูดถึงชัยภูมิจักรจันทร์ห้าร้อยปีมีครั้งหนึ่งเนี่ย ผมกลับไปเนี่ยผมก็ไปนอนนึก คือเราทำฮวงจุ้ยเราสร้างเคล็ดได้ เรามีเคล็ดต่างๆได้แต่นี่มันคือธรรมชาติฮะ มันมันไม่สามารถสร้างขึ้นมาได้นอกจากธรรมชาติ จัดสรรของมันเอง
อืม
นะฮะนี่คือพลังที่อาจารย์ว่าคือภูเขาแม่หรือภูเขากำเนิด เรียกว่ามีสอง สองแหล่งพลังสองจิมินั่นแหละ <laughs> ส่งมาถึงตรงนี้พื้นที่ปีกจักรจันทร์แล้วก็ไปลงที่บริเวณท้องมังกร <coughs> อืม โอเค เรื่องราวของพลังพื้นที่อันนี้เราคุยกันไปพอสมควรแต่วันนี้หัวใจหลักที่ผมจะคุยกับอาจารย์ก็คือว่า อาจารย์พูดถึงเรื่องของน้ำมนต์ปราบโรคระบาดในเฟซบุ๊ก
ครับ ครับ
นะที่เป็นโพสต์ล่าสุดนะตอนนี้ที่ผมคุยกับอาจารย์เนี่ยที่โพสต์เอาไว้ แล้วผมก็เกริ่นไปแล้วว่าเมื่อปีห้าสองอาจารย์ก็ทำแจกไปทีหนึ่งแล้วรอบนั้นแจกกันเป็นแสนขวดเลย
เป็นพิธีใหญ่
พิธีใหญ่
แจกหลายครั้ง
ทำพิธีที่ท้องสนามหลวงแล้วก็แจกที่ท้องสนามหลวงแจกที่โรงเรียนรวมไปถึงแจกที่ เอ ที วี ถ้าใครจำกันได้ใครเป็นแฟนรายการตั้งแต่รุ่นนั้นเนี่ย แล้วผมเชื่อว่าแฟนรุ่นนั้นก็คืออยู่ยาวมาถึงตอนเนี้ย ไปต่อแถวรับน้ำมนต์กันมาแล้วที่ถนนพระอาทิตย์ ออฟฟิศ เอ ที วี อยู่ถนนพระอาทิตย์ครับปลายแถวอยู่แยกบางลำพู
อืม
นี่คือแถวเรียงเดี่ยวนะ อ่าฮะณวันนั้นไข้หวัดซาหรือไข้หวัดนกระบาดนะฮะแล้วก็อาจารย์ก็เลยทำขึ้นมาแจก
อืม
รอบนี้อาจารย์ทำอีกครั้งหนึ่ง
อืม
มีความเหมือนหรือแตกต่างอะไรกับรอบที่แล้วฮะกับน้ำมนต์ที่จะปราบโรคระบาดโควิดในรอบนี้ฮะ
เอ่อ ถ้าเทียบถึง อ่าพุทธคุณ
ครับ
เที่ยวนี้ก็น่าจะ เข้มเข้มกว่ามากแหละ
ทำไมฮะ
ก็มีทั้งส่วนที่เป็นยาครู
ครับ
มีส่วนทั้งที่เป็น เหล็กไหล
ครับ
อ่ะ แล้วก็ พ่อแม่ครูอาจารย์ เยอะท่าน
อือฮึ
แล้วก็รวมทั้ง เขาเรียกว่าอะไร อาศัยบารมี ของ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อริยเจ้า
ครับ
นะอรหันต์ทุกๆพระองค์นะ ในความเชื่อทางด้านสาย สุวรรณภูมิ
ครับ
นะครับ ก็ก็เข้มกว่าเยอะ
อือฮึ
อ่า
อาจารย์ทำขึ้นมาในรอบนี้เนี่ยด้วยเห็นว่าโรค โรคที่มันเรากำลังเจอกันอยู่บนโลกใบนี้เนี่ยมัน มันเป็นอะไรมันเป็นวิกฤตขนาด พอๆกับครั้งที่แล้วใช่ไหมหรือผมว่าดูแล้วมันเหมือนจะหนักกว่าด้วยนะ
ก็หนักขนาดที่แบบบอกว่าเป็นสงครามโลกไง
อือฮึ
แต่จริงๆจริงๆถ้าถ้าเรียนเอ่อฮวงจุ้ยมา ลึกซึ้งละเอียด
ครับ ครับ
ก็จะเห็นว่า มันเป็นที่เวลา
เงื่อนไขของเวลา
อืม
ทำไมฮะ
ก็เดือนนี้มันเป็นเดือนชง
เดือนนี้คือเดือน
มันมีมันมีเดือนที่สงบกับเดือนที่แบบไม่สงบ
ฮะ
อืม เดือนนี้มันเป็นเดือนแพะ
อ่ะ อ่าแล้ว
มันชงกับวัว
ปีวัวเดือนแพะมันชงกัน
อืม
มันก็เลยเจอเรื่องของ
ไม่อันนี้อันนี้มองมองในแง่ของวิชาการอ่า
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ก็จะเป็นในลักษณะนั้นเพราะนั้นเดี๋ยวสักพักมันก็
อ่าฮะ
ควบคุมเข้าที่
มันก็เข้าที่
อ่า
มันอาจจะควบคุมด้วยมาตรการที่รัฐออกมาการล็อกดาวน์การอะไรด้วยป่ะฮะ
ก็ มันก็เป็นเส้นทางของมันแหละ
อือฮึ
แต่ว่าหมายถึง จริงๆเนี่ยเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยอาจารย์มามาตรวจดูอีกทีนึง
ฮะ
มันเป็นเนื่องจากมันเป็นการเหวี่ยงของ เวลาที่คาบเกี่ยวกันระหว่างยุคแปดกับยุคเก้า
อ่าฮะ
อืม
อ่าฮะ
มันก็เลยมีการปะทะกัน
ครับ
เป็นลักษณะที่เป็นปกติ
อ๋ออืม
อืม ของของของโลกของธรรมชาติ
ครับครับอืมอืม
นะ เหมือนอย่างที่บอกไว้อะว่ายุคเก้ามันจะเป็นยุคที่ดาว เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับตกลิฟต์อ่ะ
คือแปดมันกำลังจะหมด
อืม
เก้ามันกำลังจะมีพลัง
ใช่
เพราะฉะนั้นก็จะมีเรื่องราวอะไรประมาณนี้ขึ้นมา
อืมมันเหมือนตกลิฟต์ไง
โอเค อ่าฮะอ่าฮะ
นะมันวูบลงมาเพราะว่ามันจะเปลี่ยนเปลี่ยนธาตุเปลี่ยนเวลา
ฮะ
อืม
แล้วถ้าถ้าอย่างนั้นเนี่ยน้ำ เราเรียกน้ำมนต์ปราบโรคระบาดแล้วกัน
ครับ
นะฮะ
อันนี้อันนี้ครูบาอาจารย์แต่เดิมก็ก็บอกไว้ตั้งแต่สมัยก่อน
บอกยังไงฮะ
ก็บอกไว้ว่าเป็นน้ำมนต์ปราบปราบโรคระบาด
อ่าฮะ
อ่าเรียกกันเป็นภาษาง่ายๆว่าน้ำมนต์ปราบโรคปราบโรคระบาด
อ่าฮะ อ่าฮะ อาจารย์ลงมือทำแล้วหรือยังฮะ
ทำแล้วเสร็จแล้ว
แจกยังไงครับ
แจกยังไงก็แจกก็แจกคือแจกก็คือแจกไม่มีเงื่อนไขไม่ต้องลงทะเบียน
อือฮึ
อ่ามารับกันไปแต่ว่า เออ อยากให้แบ่งปันกันอย่าไปเอาคนเดียวเยอะแยะ เพราะว่า น้ำมนต์นี่มันสามารถที่จะเพิ่ม ไปขยายได้
ฮะ
อ่าเราเอาไปขวดเดียวขวดเล็กๆแล้วเราก็ไปหา
ครับ
แท้ง แล้วก็เติมใส่
อ๋อ
อ่ามันก็จะมีคำอธิบายไว้ว่า
เห็นบอกมีคาถาด้วยระหว่างที่เราทำ
คาถาตัวคาถาเนี่ยไม่มีนะ
อืม
อ่าถ้าถ้า เอาจริงๆถามว่ามีไหมก็มีบ้าง แต่ว่าเพื่อความที่ ใช้เป็นใช้ไม่เป็นอ่าก็ทำให้เบ็ดเสร็จเลยไม่ต้องอธิษฐานไม่ไม่ต้องใช้คาถา
ไปตั้งใจดีๆประมาณนั้นก็ได้
มันจะมีคำสอนว่าประมาณนี้นะอ่าแล้วคุณก็นึกเอาพูดเอา
อืมอืมอืม อืม ครับ
อ่าเวลาขยายเวลาที่จะดื่มทุกวัน
อืม
แค่นั้น โอเคเลย
กินกินได้ทุกวัน
เออ
กินแทนน้ำไปเลยอะไรอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม
อืม
แค่
คือเราเราพูดยากไง มันเป็นการออกอากาศ
อืมอืมอืม
ใช่ไหม
เราเราเราไม่ได้พูดเชิงว่าเฮ้ยน้ำมนต์อันนี้มันใช้รักษาอะไรไม่ใช่นะไม่ไม่ไม่มีไม่มี
ถ้า ไม่ใช่ ไม่ใช่
เราพูดว่า
อันนี้อันนี้คือ คือครูบาอาจารย์ตั้งแต่เมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ย พระผู้ปฏิบัติท่านก็มองเห็น นะในขณะที่ปฏิบัติก็มองเห็นว่าเอ้ย เอ่อต่อไปข้างหน้าเนี่ยมันจะมีความเดือดร้อนกัน อ่าทั้งในเรื่องมลพิษทั้งในเรื่องของ อาวุธการต่อสู้
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องเชื้อโรค
ครับ
ถ้าจะทำให้มีการเจ็บป่วย
อืม
ซึ่งมันก็มีเป็นระยะระยะ
ครับ
จริงๆน้ำมนต์เนี่ยมันมีการใช้ภายใน
หมายถึงภายในภายใน
ในกลุ่มคนภายในเหมือนอย่างกลุ่มของเราอาจารย์ก็แจกเป็นระยะระยะเห็นไหม
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่า
อ๋อหมายถึงว่ามีกลุ่มอื่นด้วยเหรอฮะ กลุ่มอื่นที่ก็ใช้น้ำมนต์คล้ายๆแบบนี้
ก็อาจจะมีนะก็อาจจะมีฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
คือวิชาเนี่ยมันเป็นวิชาของครูซึ่งศิษย์มันก็มีหลายสายหลายคนไง
โอเค อ่าฮะอ่าฮะ
อ่าก็แล้วแต่ใครปฏิบัติทางไหน
อ๋อ โอเคโอเคอืมฮึ
อ่า เราเราก็ปฏิบัติทางสายของเรา
ครับ
อ่า อะไรที่คิดว่าดีที่สุดสำหรับคนของเราเราก็ทำ
จะว่าไปก็เหมือนอ่ะถ้าถ้าเราพูดกันเป็นกลางๆแบบคนที่ไม่ได้ไม่ได้รู้จักวิชาไม่ได้นี่คือเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจส่วนหนึ่งประมาณนั้น
ก็ถ้ามองในมุมของเขาแต่ถ้าเป็นก็อย่างที่บอกแล้วว่าถ้าเป็นภายใน
อ่าฮะ ฮะ
มันก็จะมีตัวอย่างให้เห็นอยู่เสมอ
ฮะ
ใช่ไหมว่าไอ้น้ำมนต์ที่แจกยาครูที่ที่มอบให้ใช่ไหมแม้จะเพียงเล็กน้อยแบ่งปันกันไปแต่มันก็ทำให้คนเนี่ย มีชีวิตที่ดีนะหายเจ็บหายป่วยกลับมาอยู่กับครอบครัวได้เป็นปกติ
อ่า
แม้กระทั่งในสถานการณ์ปัจจุบันก็มีเยอะแยะไม่ใช่ไม่มีแต่ว่า
ครับ
เรา
อันนั้นละไว้ในฐานที่เข้าใจ
เออ ใช่ถ้าถ้าเป็นพวกเรากันเองจะรู้
นะ อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะว่ามันจะมีข่าวสารภายใน
คือเราไม่ได้บอกว่านี่คือยาวิเศษของวิเศษที่มันจะช่วยอะไร เราเราไม่เราไม่ได้พูดแบบนั้นเพราะว่าเราเชื่อว่าทุกคนที่ชมเนี่ยมันไม่ได้
ความเชื่อไม่เหมือนกัน
มันมีพื้นฐานความเชื่อแตกต่างกันอืม
ก็ก็นี่ไงเพราะฉะนั้นก็ฟังแล้วใช้วิจารณญาณเอาเองอันนี้เราสื่อถึงคนของเรา
อ่าฮะ และที่สำคัญคืออาจารย์แจก
แจก
แจกไม่ไม่
ไม่มีเงื่อนไข
ให้ฟรีนะฮะ ให้ฟรี ให้ฟรีอ่าฮะ
ใช่ แจกไม่มีเงื่อนไขเป็นการอนุเคราะห์สงเคราะห์
อือฮึเหมือนทำบุญ
ใน ในยามนี้ อ่ะทำอะไรช่วยกันได้ก็ช่วย อาจารย์ไม่ใช่เฉพาะทำตรงนี้ก็จะเห็นว่าทุกวัน นะ ตรงนู้นขาดนู่นขาดนี่ขาดนั่นเราก็พยายามนะเสาะแสวงหาแล้วก็ส่งไปช่วย อ่ะไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นเครื่องนุ่งห่มไม่ว่าจะเป็นยารักษาโรคเป็นเครื่องมืออุปกรณ์ เราก็ทำของเราอยู่ทุกวันแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นทั้ง
ครับ
ขวัญกำลังใจแล้วก็เป็นทั้งวิธีการที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมัน มันมีโอกาสที่จะดีขึ้น
อ่าฮะ
อ่า
อ่าฮะ
ก็เป็นเฉพาะในกลุ่มเป็นวิจารณญาณเฉพาะ
ฮะ
ของกลุ่ม
ลูกศิษย์ที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยเข้าใจกันดี แต่ทีนี้คนนอกเนี่ยก็สามารถรับได้ใช่ไหมฮะ
อืม ได้ไม่ว่ากัน
อ่าฮะ
มันไม่มีพิษมีภัย
อ่าฮะ
อ่ะอย่างมากถ้าถ้าถ้าในความคิดของเขาก็อาจจะเป็นโอเคน้ำที่ผ่านพิธี
อ่า
อ่า
เหมือนน้ำมนต์อะไรเงี้ยอ่าฮะอ่าฮะ
ก็เหมือนน้ำมนต์ทั่วไปฮะใครจะมารับใครจะเอาไปมันก็อยู่ที่ใจไง
ครับ
ถ้าใจเชื่อมั่นมันก็จะศักดิ์สิทธิ์ เป็นเบื้องต้น
อืม อือฮึ
อ่าแต่สำหรับก็อย่างที่บอกว่าสำหรับภายในกลุ่มเนี่ยมันไม่ต้องพิสูจน์แล้วไง
ครับ อ่าฮะ
เพราะด้วยเวลา นะนับระยะเวลาเนี่ยจาก ก่อนปีห้าสองด้วยซ้ำไปจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ย มันนับครั้งไม่ถ้วนแล้วที่
ที่อาจารย์แจกมาเรื่อยๆอือฮึอือฮึ
ใช่ไม่เคยหยุดเลย แทบจะเรียกว่าตลอดทุกเดือนทุกเดือน
ใช่ฮะใช่ฮะ
เออ
ทีนี้ถามนิดนึงฮะน้ำมนต์ที่ว่าเนี่ยสมมุติว่าได้กันไปคนละขวด
อืม
วิธีการขยายทำยังไงฮะ
ก็เอาน้ำมนต์เสมอไม่ว่าจะน้ำมนต์ที่ไหนก็ตามถ้าจะขยายแล้วก็ถ้าเป็นน้ำมนต์ที่สามารถขยายได้ก็เอาน้ำมนต์เนี่ยเทใส่น้ำ
น้ำเยอะแค่ไหนฮะ
สุดแท้แต่
สมมุติว่าผมได้ขวดอืม
คือคือสิ่งที่เรามองเนี่ยไม่ใช่ปริมาณน้ำ
อือฮึ
ไม่ใช่ปริมาณของน้ำมนต์
ฮะ
ที่เรามองเบื้องลึกเบื้องหลัง มันคือพุทธคุณ
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่าซึ่ง อืมเรียกว่าครอบทั้งจักรวาลเลย
ฮะ
อ่าเพราะนั้นอยู่ที่เราจะอัญเชิญเท่านั้นเองพออัญเชิญก็มาอยู่แล้ว
อืม
อ่า
ถ้าอัญเชิญอัญเชิญท่านจะมาไม่มาอันนี้มันขึ้นอยู่กับศรัทธาของคุณแล้วล่ะ
มาอยู่แล้วมาอยู่แล้ว
อ่าฮะ
โดยปกติเชิญมาอยู่แล้ว
อ่าฮะ
อืม เป็นเป็นเป็นไปด้วยการโปรดเวไนยสัตว์
อืม
พร้อมพร้อมที่ที่ที่จะมาเป็นแต่เพียงว่า เอ่อคนคนนั้น ถ้าเป็นกระจก ใสหรือมัว
อืม อืมฮึ อืมฮึ
พอมองภาพออกไหม
เข้าใจละเข้าใจละ อ่าฮะ รอบนี้เนี่ยจะแจกเมื่อไหร่วันไหนเดี๋ยวให้ดูในเพจ
ก็คงคงไม่กี่วันเพราะว่า ที่ติดปัญหาเนี่ยปัญหาคือภาชนะบรรจุคือขวด
ครับ ครับ
อ่าเพราะตลอดมานี่เรา
แจกเลยตลอด
เราแจกอยู่เรื่อยๆพอตอนนี้เนี่ยขวดในสต็อกมันหมด
อืม อือฮึอือฮึอ๋อ
ครับ
สั่งอยู่ โอเค งั้นก็อดใจรอดูรายละเอียดที่หน้าหน้าเพจนะฮะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย อาจารย์ก็จะทยอยแจ้งข่าวสารให้ได้ทราบกัน
ก็ด้วยความ
อืม
ด้วยความตั้งใจแล้วก็ด้วยความเจตนาที่ที่อยากจะช่วยเหลือเท่าที่จะทำได้
อ่าฮะ
อ่าก็อะไรที่ทำได้ก็ทำ
ครับ
นะเพื่อสิทธิ์ทุกคน
อือฮึ
ครับก็ยังคงแจกเหมือนเดิมแหละนะใครที่คิดว่ามันเป็นการอนุเคราะห์ก็มารับกันไป
แจก แจกฟรีนะฮะ ก็
นะ
น่าจะเป็นที่มาที่บ้านภูเขาเนี่ยนะฮะ สถานที่โล่งที่สุดแล้วล่ะ
ก็สองร้อยไร่มันก็น่าจะ
ไม่แออัดแน่นอนฮะต่างคนต่างมามาแล้วก็เดินเล่นแล้วก็แยกย้ายกันไป
<laughs> ทยอยทยอยกันมาฮะทยอยทยอยกันมาไม่มีเงื่อนไขไม่ต้องลงทะเบียน
อืมอืมอืม
อาจะวางวางวางไว้ให้เลย
อืม
นะไม่ต้องไปรับจากใครจะวางเอากองเอาไว้ให้เลย
อืมฮึ
อ่ามาหยิบไปไปแต่อย่าโกยไป
อย่าโกย
นะเผื่อเผื่อแผ่คนอื่นบ้าง
นะฮะ
อ่า
หยิบกันไปคนละขวดสองขวดก็พอ
อ่าอันนั้นโอเคฮะคิดถึงคิดถึงคนอื่นเขาบ้าง
อืม อืมอืมอืม
สมมุติว่าถ้ามันดีจริงสมมุติถ้ามันดีจริงคนอื่นก็จะได้แบ่งปันเอาไปใช้ในความดีนั้นนะอย่าไปแม้จะทำบุญ
อืม
ก็เนี่ยคุณมารับแล้วคุณเหลือไว้ให้คนอื่นมันก็เป็นบุญแล้วล่ะ
อืมอืมอืม
เออ
อืมอืมเอาละครับ นี่คือน้ำมนต์ปราบโรคระบาดที่ถือว่าเป็นพิธีใหญ่ของอาจารย์หม่าที่อาจารย์ทำขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
อืมอืม
ในไม่รู้กี่ครั้งแหละ แต่ว่าหลักๆเนี่ยที่เราว่ากันตามที่สร้างขึ้นมาตามสถานการณ์ก็มีครั้งนั้นเมื่อตอนไข้หวัดซาร์
ไม่จริงๆจริงๆเอ่อเมย์เมย์อยู่เบื้องหลังนี้ด้วย
ฮะ
อ่ะเมย์ก็เห็นแล้วว่าอาจารย์เตรียมการอะไรบ้าง
ครับครับ
มีอะไรบ้างที่อยู่ในองค์ประกอบของ
การสร้างน้ำมนต์นี้อ่าฮะครับผมอืม
น้ำมนต์นี้ อ่า ไม่ใช่อยู่ดีๆก็ไปเอาน้ำอะไรมาน้ำเปล่ามาแล้วก็มาบอกว่านี่คือน้ำมนต์ไม่ใช่
ฮะ ใช่ใช่ใช่
อ่ามีขั้นมีตอนเราต้องไปแสวงหาองค์ประกอบ
อืมอืม
อ่าซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยพอทำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันมันก็กระจัดกระจายไป
ครับ
อ่า มันต้องมารวบรวมใหม่
อืมอืมอืมและเห็นว่าแต่ละครั้งก็จะก็จะมีวัตถุประสงค์แตกต่างกันองค์ประกอบแตกต่างกันในในการสร้างแต่ละที
อ่า ใช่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 
อืมอืมอืม
ด้วยด้วยฤกษ์ยามด้วยเวลาด้วยยุคสมัย
อืม
ครับ
เอาละครับ นี่ก็คือเรื่องราวของน้ำมนต์ปราบโรคระบาดที่อาจารย์ตั้งใจทำขึ้นมาแจกให้กับศิษย์และก็ผู้ที่มีวาสนาต่อกันนะฮะ
ก็ใช้วิจารณญาณ
อืม
นะอาจารย์กำลังพูดกับศิษย์ อ่าศิษย์ที่ เอ่อเชื่อมั่น อ่าก็มารับไปใช้
ครับ
อ่าเท่านั้น
เท่านั้นเองไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่
ไม่มี
ไม่มีเงื่อนไขอะไรแล้วก็ไม่ได้บอกว่าเป็นการบังคับอะไรทั้งใด
ไม่มี
ๆ ทั้งสิ้น
ไม่มี
นะฮะ
อ่า
ก็มารับกันได้คอยดูรายละเอียดเพิ่มเติมในเฟซฮะว่าจะเริ่มแจกตั้งแต่วันไหนยังไงนะครับ แต่แน่นอนสถานที่คือที่บ้านภูเขา มารับที่นี่ นะฮะ
อันนี้เป็นกรณีฉุกเฉิน
ครับครับครับ
ครับเราไม่อยากให้เดินทางเข้าไปในกรุงเทพ
อืม
อืม
เพราะว่าถ้าไปสมมุติถ้าไปเจอแจกในกรุงเทพนี่มันแออัดกันอยู่แล้วล่ะ
แออัด
แล้ว
ที่สถานที่มันคับแคบ
แล้วจะหาที่ใหญ่อย่างนี้มันไม่มี
ใช่
แล้วถ้ามาที่นี่เราเดินเล่นได้ใช่ไหม
ได้เลยเปิดให้ สบายๆเลย ที่นี่คือบ้านของศิษย์
เอา อ่าฮะ
อ่าคิดว่าอย่างนั้นแล้วกัน
เดินเล่นได้เดินให้อาหารสัตว์ได้แต่ว่าเราไม่ได้เปิดเครื่องเล่นเราไม่ได้มีพาชม
เราไม่ได้เปิด
อ่าฮะ
แต่เราไม่ได้ปิดนะพูดถึงเขาก็ยังให้สามารถสอบถามนู่นนี่นั่นได้นะรปภทุกคนทำงานเป็นปกติ
อืม ครับ เราเราสามารถ พนักงานต้อนรับใครต่อใครยังสามารถให้บริการท่านได้นะฮะมาดูกันได้ที่บ้านภูเขาและก็ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใน
อ่า
Facebook ของฮวงจุ้ยอาจารย์หม่านะครับสำหรับเรื่องของการแจกน้ำมนต์ในครั้งนี้วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากฮะเดี๋ยวทิ้งท้ายอีกทีทิ้งท้ายกันด้วยรูปภูเขาจิมิฮะ สองจิมิติดกันนี่เห็นไหมสองสองข้างสองข้าง
เห็นชัดเลยไหม
ชัดมาก เอาไว้คราวหน้าเรามาคุยกันเพิ่มเติมนะฮะกับเรื่องราวของพื้นที่นะฮะเรื่องของซากีเราคุยกันไปแล้วยังมีอีกหลายอย่างฮะที่จะต้องคุยกับอาจารย์เพราะว่าทุกๆวันอาจารย์สร้างอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะฮะเอาไว้โอกาสหน้าคงคุยกันวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับ อายุมั่นขวัญยืนครับ
ขอบพระคุณครับ
ต่อไปไหน
ไปให้ครับ
โอ้โห